ครับสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะ วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้ MUMMY CHANNEL มาเสนอเกมนี้เนาะที่โปรดปรานของจักรพรรดิ ทุนมาที่ 1,000 บาทนะคะทุกคน เกมนี้ก็อยู่ในค่ายของ PG เนาะ 1,000 จะใช้ bet ที่ เท่าไหร่ดีเอ่ย เอา bet ที่ 18 ไปก่อนเนาะ ดูหน้าลายมันก่อนว่ามันจะเป็นแบบไหน เพราะว่าแอดก็เพิ่งเข้าเล่นเนาะเกมนี้ ชึบ ถึงแม้สิอยู่ในค่ายของ PG มันก็หลายเกมอะอยู่ในค่ายของ PG ไป โอ้โห สวยจังดอกนี้นะ แต่ไม่แตกนะคะทุกคน หน้าลายมันสวย เอ้ย หน้าเพามันสวยเฉยๆ <laughs> มา ดอกนี้54สวยจ้า ชึบ ชึบ กายอย่าลืมเนาะ เร็วๆนี้แอดจะจัดกิจกรรมแจกรางวัลเนาะ ให้กับคนดูของแอด ใครอยากมี ชื่อเข้าร่วมเป็นผู้โชคดี ในการกิจกรรมครั้งนี้ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนาะ ก็เข้าไป กดไลค์ โพสต์ที่อยู่ในเพจ ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยเนาะ ชึบ ชึบ และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง MUMMY CHANNEL นำเด้อ อ่ะลุ้น scatter ลุ้น scatter ไม่ลงนะคะ โอ้โหหน้าผู้สาวยางงาม 5ใบเหมือนกันดอกนี้ 18 บาทค่ะ ใส่สูตรของแอดกัน เปิดเทอร์โบ <laughs> นั่นไงดอกแรกมาแล้ว 18 เงียบ เงียบ โอ้โห ไม่เงียบ ดอกนี้ 30 อ่ะ ขยับ bet ไปเลย ใส่ที่ 36 ไปเลยจ้า ชึบ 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 scatter 2ตัว 1ตัว 2ตัว โอ้โห 1ตัว 1ตัว โอ้โห scatter เข้าทุกหน้าลาย เข้าทุกดอกนะคะ แต่มาไม่ครบเฉยๆ ไม่ไหว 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 เอา 18 ดีกว่า เกือบหมดนะคะทุกคน ชึบ ชึบ ไป ต่อจ้ะ ว่าไง ดอกนี้ 6 บาท ดอกนี้ว่าไง 6 บาท ต่อจ้ะ 9 บาท ดอกนี้ ไปจ้ะ ต่อจ้ะ scatter ชึบ 1 ตัว ปกติดีกว่าเนาะ <laughs> ปิดเทอร์โบก่อน โอ้โห แบบเทอร์โบบอกเขาอ่ะ ใส่ bet ที่ต่ำสุดก่อน ตังจะหมดแล้วจ้ะ ทุนจะหมดแล้ว ชึบ ใส่ bet 6ต่ำสุดก่อนนะคะทุกคน มา ชึบ ได้มาที่ 6 บาท ได้มาที่ 6 บาท ยังไงคะดอกนี้ ยังไง ดอกนี้ก็ 6 บาทอีก ชึบ ก็ยังดี bet 6ได้ 6 โอเคอยู่ ชึบ ดอกนี้ 14 จ้า ดอกนี้ 6 จ้า โอ้โห อ่ะ จะรอดหรือจะร่วง ล่าสุดเหลือ 70 บาท <laughs> ทุกคน 67 โอ้โห แอดจะรอดไหมอะ ดูมาดูมาดู โอ้โห ลุ้น scatter ช่วยหน่อยเถอะ ทุนเหลือที่ 50 บาทแล้ว ลุ้น อู้ ตูมมา ตูมมา เหมือนโชค เหมือนดวงเลยเพื่อนๆทุกคน โอเค อ่ะ สวย สวย ชึบ โอ้โห สวยจริงๆด้วยดอกนี้ 50 บาท เสียดาย bet น้อยเนาะทุกคน ใส่ bet หลายก็บ่ได้ทุนเบิด <laughs> ต้องเอา bet น้อยๆต่ำสุด มา 80 ดอกนี้สวยจ้ะ มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้โห ไม่เข้าดอกนี้ สวยๆ ชึบ แน่นอน 80 บาท ดอกนี้ 30 อ่ะ ลุ้นสิ ลุ้นตัวไหนจะลง ตัวไหน 30 โอ้โห ถ้าเข้าทุกดอกก็โอเค โอ้โห โอ้โห สวยงาม เข้าไหม ไม่เข้านะคะ ดอกนี้ 3 ตัวเรียงกันเลย 57 บาท สองข้าง สวย นั่นไง 160 เลย ดอกนี้รางวัลก้อนโตของเรา ทั้งหมดได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห 487 ทุกคน เหลืออยู่ 50 บาททุน อ่ะ ดึงมาได้ที่ 487 อ้าว ขยับไปจักน้อย เป็น 12 กันเนาะ ชึบ เป็น 500 กว่าแล้ว มา มา จะเข้าไหม จะเข้าไม่เข้า โอ้โห ดอกนี้ เอา scatter ลงอีกแล้ว โอ้โห จะเป็นโชคดีของแอดหรือไม่ จะเป็นโชคดี โอ้โห ไม่โชคเท่าไหร่เนาะ ไม่เป็นไรจ้า ชึบ ดอกนี้ 24 บาท สวยๆ ชึบ scatter ลงอีกทีนี่ โอ้โห สุดยอด มา ดอกนี้ 4 บาท มีอีกไหม มีอีกไหมจ๊ะ โอ้โห ลุ้น scatter ขอ พี่ขอ โอ้โห เลยไปแล้ว scatter ของพี่ บ่มีเบรกเลยเนาะ scatter นี่ ชึบ สวยดู 4 บาท ลุ้นอีกแล้ว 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 จะมาไหม ทำไมหลอกพี่หลายครั้งจังเนี้ย มา ชึบ ไม่เข้า 2 ตัวอีกแล้ว มา ดอกนี้ที่ 6 บาทนะคะทุกคน โอ้โห 40 สุดยอด โอ้โห ทุนได้มาเกือบ 600 เหลือ 200 กว่าอีกแล้ว ไม่รอดละมั้งงานนี้ อ่ะ มีให้ลุ้น มีให้ลุ้นท้ายเกม ไม่เข้าอีกแล้ว โอ้โห ลุ้นอยู่ตลอดเลย ชึบ ดอกนี้ 16 บาท ต่อจ้ะ มา ชึบ ไม่เข้าอีกแล้วเงียบ อย่างเงียบสิจ๊ะ ทุนแอดจะหมดแล้วอย่างเงียบสิ โอ้โห ดอกนี้ 12 บาท ชึบ อย่างเงียบสิ โอ้โห จะรอดไหมเนาะ ก็คิดว่าตัวเองมีดวง โอ้โห ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้ว ชึบ ดอกนี้ 60 เน้นๆ มา ชึบ โอ้โห ล่าสุด 140 จะรอดไหมเนี่ย สงสัยแอดจะโดนเกมเกลือเข้าอีกแล้วเนาะ โอ้โห มาแล้ว scatter scatter ช่วยแอดช่วยทุน 100 โอ้โห เกือบไม่รอดนะคะทุกคน มา ขอสวยๆสิ scatter นะ โอ้ย ดอกนี้สวยงาม เข้าไหมดอกนี้ โอ้โห สวย ดอกนี้ 160 บาท โอเค เข้าอีกไหม ชึบ โอเค 114 ชื่นใจ ชื่นใจอีกนิด ดอกนี้เข้าไหม 200 โอเค ชื่นใจ ชื่นใจจ้า เข้าไหม เข้าอีกแล้ว 114 บาท โอ้โห ยังยิ้มได้ ดอกนี้ล่ะ 160 จ้า โอ้โห แบบนี้สวย ดอกนี้ไม่เข้านะคะ อ่ะ หมุนฟรีเหลือที่ 2 ครั้ง ดอกนี้ว่าไง ชึบ โอ้โห ไม่เข้าอีกแล้ว ดอกสุดท้ายหรือเนี่ย ยังไม่สุดท้ายเหลืออีก 1 ครั้งเนาะ 120 ชื่นใจ ครั้งสุดท้าย ขอสวยๆสิ จบสวยๆ โอเคจ้า รางวัลก้อนโต 320 โอเค ได้มาที่เท่าไหร่เอ่ย 1,300 เหรอเนี่ย ทั้งหมด 118 รวมเป็นเงินทั้งหมด 1,308 บาท โอ้โห ทุกคน แอดเกือบไม่รอด ได้ทุนคืนมาแล้ว ได้กำไรมา 300 เนาะ อ่ะ คลิปนี้แน่นอนเนาะ แอดก็ขอหยุดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คันไผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า